วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ self concept นะคะสำหรับหลายๆคนถ้าฟังมาหลายคลิปอาจจะรู้อาจจะไม่รู้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังว่า self concept คืออะไรนะคะคนทุกคนน่ะถ้าไม่มีใครอยู่ไม่มีใครมองเราอยู่เลยแล้วทุกคนทำแบบนี้นะหยิบกระดาษขึ้นมา เป็นสมุดเลยก็ได้เพราะต้องเขียนหลายหน้า แล้วถ้านิดาบอกให้ทุกคนเนี่ย จงบรรยายเกี่ยวกับตัวคุณ อย่างละเอียดลึกซึ้งมากที่สุดตัวคุณในวันนี้ นะคะนั่นแหละคือ self concept แต่สิ่งที่อธิบายและเขียนลงไปเนี่ยคุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะเช่นคุณรู้สึกตัวเองไม่ดีพอคุณไม่มั่นใจในเรื่องนี้คุณรู้สึกเป็นคนอะไรยังไงคุณต้องเขียนลงไปให้หมดเลย คุณรู้สึกตัวเองเป็นคนเก่งไหมมั่นใจไหมเป็นคนอะไรยังไงเนี่ยต้องเขียนลงไปให้หมดเลยเสมือนไม่มีใครมองเราอยู่ นะคะ ซึ่งแน่นอนแหละเราไม่ได้เขียนได้จริง 100% หรอกนะคะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมีอีโก้ที่ปกป้องเราจากความจริงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรายังไม่เคยมีโค้ชเรายังไม่เคยมาทำงานด้านการพัฒนาตัวเองแบบจริงจังนะใช้คำว่าจริงจังนะเพราะว่าการพัฒนาตัวเองในความหมายของเราไม่ใช่ไปเข้าสัมมนาไม่ใช่อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะแต่มันคือการแบบมานั่งดูอะไรที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราจริงๆอะไรที่มาจากในอดีตประสบการณ์ความคิดความเชื่ออะไรต่างๆที่มันสะสมอยู่ในเนี่ย แล้วเราไม่เคยรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในบ้างเนี่ยนะคะ ถ้ายังไม่เคยทำก็ไม่แปลกที่วันนี้เรายังไม่ได้ตระหนักรู้ทั้งหมดว่าเรารับรู้ตัวเองแบบไหนนะแบบฝึกหัดอันนึงอย่าเรียกว่าแบบฝึกหัดเลยมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าต้องให้ลูกค้าทุกคนที่มาโค้ชกับนิดาทำก็คือเราจะต้อง เขียนสิ่งที่เป็น self concept ก็คือปัจจุบันคุณรับรู้ตัวเองแบบไหน แล้ว ideal self ก็คือตัวตนในแบบที่คุณต้องการที่จะเป็นอ่ะมันเป็นแบบไหนเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเวอร์ชัน 4.0 เวอร์ชัน 5.0 แล้วช่องว่างที่อยู่ระหว่าง 4.0 กับ 5.0 เนี่ยคืออะไร นั่นแหละไอสิ่งที่หายไปคือ self esteem ที่ต้องมาพัฒนา นะคะแล้วก็ยังประกอบไปด้วย skill ทักษะ รูปร่างหน้าตาภายนอกหลายปัจจัยมากค่ะที่จะต้อง fill gap นี้ก็คือระหว่าง สิ่งที่คุณเป็นวันนี้กับสิ่งที่คุณอยากจะเป็น นะคะ เพราะฉะนั้น self concept มันก็คือ เราอะรับรู้เราคิดกับตัวเองแบบไหน เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเองแบบไหนในทุกมิติที่เกี่ยวกับตัวเราเลย นะคะ ในทุกบทบาทที่เรามีด้วยไม่ว่าในบทบาทแม่บทบาทคนรักบทบาทพ่อบทบาทลูกบทบาทคนทำงานบทบาทเจ้าของธุรกิจ บทบาทผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยทุกบทบาทนะคะคุณรับรู้ตัวเองแบบไหน แล้วนั่นแหละคือเราจะใช้ตรงเนี้ยเป็นเหมือน framework ในการดูว่าสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาเนี่ย มันมีอะไรบ้าง นะคะมันมีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนมันไม่ได้พัฒนากันในเดือน 2 เดือนนะคะ มันใช้เวลาเป็นปีๆนะคะ ลูกค้าที่โค้ชกันในนานๆที่สุดเนี่ยน่าจะ 5 ปีละนะคะ จะใกล้ 5 ปีละนะ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนก็อยู่ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ย อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะคะ จนกว่าเขาจะพอใจในสิ่งที่เขาได้พัฒนา ถ้าหลายคนชอบการพัฒนาเขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ คือมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องหยุดในการพัฒนาตัวเองถูกไหมคะ ในเมื่อเราก็ได้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ยกระดับผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตของเราพัฒนาความสัมพันธ์ พัฒนายกระดับความสุขความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือความเกี่ยวข้องระหว่าง self concept ideal self และ self esteem นะคะ แล้วก็ใครที่อยากพัฒนา self esteem แบบจริงแบบของจริง แบบได้ผลจริงๆ ด้วยหลักจิตวิทยาและการโค้ชนะคะ มาเจอกันค่ะวันที่ 19-20 สิงหาคม ใครไม่แน่ใจว่าเหมาะกับตัวเองไหม Workshop นี้เหมาะกับตัวเองไหมจัดปีละหนเนี่ยนะคะ พัฒนา self esteem แล้วก็ยกระดับความมั่นใจในตัวเองนะคะ ในหลายๆมิติ แล้วก็เพื่อที่ผลลัพธ์จะเพื่ออะไร ไม่มีใครอยากจะมายกระดับ self esteem เพื่อแค่จะยกระดับ self esteem หรอก ผลท้ายที่สุดเราต้องการยกระดับผลลัพธ์ในชีวิต ทุกด้าน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ 19-20 สิงหา ใครไม่แน่ใจว่า Workshop นี้เหมาะกับตัวเองไหมนะคะ แชทมาคุยกับเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คำปรึกษา ถ้าไม่เหมาะเราจะไม่ให้มาค่ะ <laughs> นะคะ ถ้าไม่เหมาะแล้วเราเหมาะคิดว่าเหมาะกับ Workshop อื่น หรือเหมาะกับpersonal coaching แบบ one on one coaching เนี่ยเราก็จะบอกให้เลยนะคะ เราก็จะบอกคุณตรงๆนะ เพราะฉะนั้นใครไม่แน่ใจปรึกษามาก่อนนะ แชทมาก่อนนะคะ ก็วิดีโอวันนี้ฝากไว้ค่ะ อยากให้ทุกคนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ self concept แล้วก็ self esteem ค่ะ